เวียดนามจะต้องรักฉัน เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่เวียดนาม คือตอนนี้อยู่สนามบินเวียดนามแล้วทุกคนมาเวียดนามครั้งนี้เนี่ยเรามาร่วมงานนะคะสำหรับการประกวด Miss International Queen เวียดนามค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้
Cho thí sinh Nguyễn Tường Sang.
Love you เวียดนาม
สวยใกล้ๆยิ่งสวย และตอนนี้
โยชิ
เอาไง
famous เกินไปปะ famous เกินไปปะ
แกฟังนะ ฉันน่ะรักเวียดนาม แล้วก็คิดว่าเวียดนามจะต้องรักฉัน เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่เวียดนาม คือตอนนี้อยู่สนามบินเวียดนามแล้วทุกคนมาเวียดนามครั้งนี้เนี่ยเรามาร่วมงานนะคะสำหรับการประกวด Miss International Queen เวียดนามค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยดึกมากโยมาถึงที่เวียดนามก็ห้าทุ่มกว่าแล้วนะคะยังไงก็เดี๋ยวขอจัดแจงไปถึงโรงแรมก่อน ตอนนี้ก็คือวุ่นวายมากปาปาปา
เอารอน้องยูก่อนน้องยูกำลังมา
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะทุกคน ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงคืนนะคะ แต่ด้วยความที่เราหิวมาก เราก็ต้องแวะมากินอาหารเวียดนามกันก่อน แล้วก็กลับที่พักไปพักผ่อนค่ะ เพราะพรุ่งนี้เนี่ยเราจะต้องไป blocking เวทีแต่เช้า น้องยูสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ มาเวียดนามก็ต้องมาเจอน้องยู นี่พาแวะมากินอะไรเนี่ย อันนี้ก๋วยก๋วยเตี๋ยวผัดเหรอ
อันนี้บะหมี่ผัด อันนี้ก๋วยเตี๋ยวผัด
อุ๊ย
ข้าวผัดเหรอ
อุ๊ยน่ากินอยู่นะ อุ๊ย นี่ก็น่ากิน อันนี้อะไรอ่ะ ไก่ แกฟังนะ ก็คือว่า feel ราดหน้าค่ะดิฉันสั่งราดหน้าหมี่กรอบ
อืม
มาเด้อค่ะ มากินข้าวน้ำกันเด้ออาย ตื้อตื้อดื้อตื้อดื้อกินยังไงอ่ะว้าย
โยชิตรงนี้ไม่มีที่รองนะลูก
อันนี้คือเครื่องปรุงของเขานะคะ ก็จะคล้ายๆซีอิ๊วเลย
ซิวบ้านเราปะ รสชาติเนี่ยหวานๆเนาะอร่อยเนาะ
อืม แกว่าราดหน้าเลยค่ะ ราดหน้าไทยแลนด์ อืม อีกอันนึงก็จะเป็นคล้ายๆซอสพริกนะ เครื่องปรุงเขาก็จะมีแค่นี้ แล้วกุ้งอ่ะ กุ้งตัวใหญ่เกินค่ะ อันนี้ข้าวผัดนะคะ ที่เรา
ไปฝัน
ตอนแรกไม่คิดจะสั่ง แต่ด้วยความที่สีสันน่ากินมาก สีส้มแบบนี้ ก็ขอชิมหน่อยละกัน อ๋อมีเนื้อปลาหมึกด้วยนะคะ
โยชิเราแบ่งแบบเพียงคนละแก้วเนาะ
อืมเหมือนไทยเลยก็คือจะมีความจืดนิดนึงต้องกินกับพริกน้ำปลาแต่ที่นี่ไม่ไม่กินพริกน้ำปลานะคะขอตัวไปกินนะคะทุกคนงั้นเดี๋ยวจะรีบพักผ่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้ามากฝันดีค่ะ
ไม่มี
Morning นะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็ตื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตื่นมาเนี่ยเราจะต้อง boost energy วันนี้ฉันต้องสวยวันนี้ฉันต้องสวยวันนี้ฉันต้องสวย โดยเยอะนะคะก็จะไป blocking ก่อนแล้วก็กลับมาแต่งหน้านะคะทุกคนแต่ออกไป blocking เนี่ยเราจะต้องเตรียมผิวกันก่อนนะคะทุกคนเพราะเขาจะเห็นความแบบสดใสผิวหน้าฉ่ำ glow ของเรานะคะโดยขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะบำรุงแต่ขั้นตอนของการล้างหน้าค่ะนั่นคือการเติมวิตามินอาหารผิวสงสัยใช่ไหมคะว่าเราจะเติมอาหารผิวยังไงตั้งแต่ขั้นตอนของการล้างหน้าโยเติมด้วยเจ้าตัวนี้ค่ะนี่เลยค่ะกับ
พอนเจลลี่ส้ม
เจลลี่ล้างหน้าเนื้อเด้งดึง น้องตัวนี้นะคะมีคุณค่าจากส้มแล้วก็วิตามินซีค่ะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสลดความหมองคล้ำลดจุดด่างดำต่างๆใช้แล้วเนี่ยผิวดู glow กระจ่างใสหน้าเนี่ย bright ฉ่ำเด้งห่างไกลความหมองคล้ำสุดๆค่ะพอเราล้างหน้านะคะรูขุมขนเราเนี่ยก็จะเปิดก็พร้อมบำรุงกับพอนเจลลี่ตัวนี้ได้อย่างทันทีค่ะไม่ต้องรอบำรุงตัวอื่นล้างปุ๊บคือผิวใสปั๊บเลยคือปังมากนี่ค่ะทุกคนเนื้อของเขานะคะก็จะเป็นเจลลี่ดึงๆแบบนี้เลยค่ะน่าใช้มากไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเตรียมผิวกับพอนเจลลี่ส้มกันค่ะ
พอนเจลลี่ส้ม ล้างดึงดึงใสเด้งเด้ง ล้างดึงดึงเติมวิตามิน สว่างเด้งไบรท์พอล้างออกไปหน้าไม่เอียด ล้างดึงดึงใสเด้งเด้ง
ตอนนี้นะคะโยก็ล้างหน้าเสร็จแล้วค่ะทุกคนรู้สึกว่าล้างออกง่ายมากและผิวนะคะก็ไม่ตึงไม่เอียดเลยค่ะและผิวนะคะก็คือใสเด้งมากนี่ขนาดยังไม่บำรุงขั้นตอนอื่นๆเลยนะคะก็คือผิวใสเด้งสุดๆและที่สำคัญนะคะใช้แล้วไม่แพ้นะคะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยอ่อนโยนต่อผิวหน้าไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนแล้วก็ผ่านการทดสอบจากผู้เชี่ยวชาญมาแล้วค่ะและนอกจากสูตรส้มที่โยใช้นะคะเขาเนี่ยยังมีอีกสองสูตรค่ะก็คือสองสูตรนี้เลยสูตรแตงโมนะคะช่วยให้ผิวเนี่ยเนียนใสฉ่ำ glow และสูตรอะโลเวล่านะคะช่วยให้ผิวเนี่ยเปล่งปลั่งนุ่มชุ่มชื่นค่ะอยากให้ทุกคนได้ลองนะคะไม่ว่าสูตรไหนเนี่ยก็ดีจริงๆหน้าใสฉ่ำเด้งสุดๆไปเลยค่ะไปค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เตรียมผิวเสร็จละไป blocking กันค่ะไป Morning ค่ะ
Good morning.
อันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
จะเป็นคุณฟูเซียนะคะ Miss International Queen ปีล่าสุดนะคะ ว้า
Hi.
ว I love you I love your outfit yes
Barbie. Barbie, Barbie. Barbie like Yoshi.
Barbie girl
<laughs>
yes Barbie like me
Yeah, Yoshi Barbie.
yeah you're so pretty
Thank you.
อันนี้เป็น Miss Jennifer นะคะ เขาเป็นแบบว่าผู้อำนวยการสร้างสุดๆ How are you คะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นรอบแบบว่าลองไฟ คือเขาก็จะรันๆเหมือนที่ประเทศไทยเราเลย คือทำดีมากทุกคน แล้วก็ที่เวียดนามทำดีทุกปีเลยนะคะ
Tự hỏi vì sao tôi sinh ra, tự hỏi vì sao tôi lớn lên, giữa chốn đông người chẳng ai nghe thấy tôi, từng nhịp tim rã rời, tự giấu đi niềm đam mê.
ใครว่ากระเทยไทยละมุนที่สุด ไม่ค่ะ ที่เวียดนามก็คือละมุนกันมาก เดินออกมาคือผิวสวยหุ่นปังโซะโซะโซกันหลายคนเลยทุกคน ความผิวความผมความหุ่นความอะไร เออ แกทำดีมาก อันนี้นะคะ ก็คือเชิญมงกุฎใหม่ของ Miss International Queen มงกุฎสวยมาก ตรงกลางนะคะ เป็นรูปหัวใจ
Rồi anh Hậu anh Hậu đi lại giúp em cái nhá, để em cắt lại cái nào.
อันนี้ก็เป็นการซ้อม ซีนอำลานะคะ
Sau một nhiệm kỳ với nhiều thăng trầm, mất mát,
ของ Miss International Queen ปี ล่าสุด
có nhiều niềm vui, khó khăn và tiếc nuối ở thời điểm hiện tại.
Vâng, rất tuyệt vời đúng không Hà? Lúc này thì tôi không biết là phải làm sao nữa, các câu các bạn trả lời qua ai sẽ là giám khảo đặc biệt Việt Nam? Chính xác ạ. twenty twenty-three is Trần Quang. Oh my God. Xin mời Lương Minh Kỳ. Sẽ trao giải thưởng First Runner cho thí sinh Nguyễn Tường Sang.
ค่ะ
Miss Fuchsia, Miss Yoshi Rinrada. Take picture, take picture. Thank you. Thank you. Thank you, Yoshi. Thank you, Fuchsia.
ตอนนี้นะคะ เราก็มา blocking เสร็จแล้ว blocking แค่มอบช่อดอกไม้แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
แต่ก็ดีใจที่
กลับ กลับขึ้นไปนั่งตรงนั้น
อ๋อโอเค ก็คือมาครั้งนี้นะคะ ได้เป็นคณะกรรมการ ดีใจที่ได้มาดูเบื้องเบื้องหลังนะ เออ คือเขาทำดีมากจากปีปีก่อนๆนะหลายปีที่แล้วนะคะ โยก็ได้มาเป็นคณะกรรมการเหมือนกัน ก็ว่าดีแล้วนะ ปีนี้คือจัดดียิ่งกว่าเดิม แล้วก็แสงสีเสียงลำดับการลำดับภาพอะไรเงี้ย คือปังหมดเลยนะคะ อ่ะ นี่มื้อเช้าลืมชื่ออีกแล้ว น้องยู บันหมี่ อันนี้จะเป็นอาหารของทางเวียดนามนะคะ กินง่ายแล้วก็อร่อย คล้ายๆแบบแซนด์วิชเนาะน้องยูเนาะหลังจากนี้นะคะแผนของเราก็คือกลับไปแต่งหน้าค่ะ แล้วก็มาเจอกันอีกทีตอนเย็นแบบลุคสวยสะพรึง ต่อไปนะคะ ทุกคนก็จะถึงขั้นตอนของการแต่งหน้าค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราก็ได้ช่างจากทางเวียดนามนะคะ นี่เลย เดี๋ยวมาดูนะคะว่า finish แล้วเนี่ยจะสวยขนาดไหนค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วโอ้มากตะโกนมาก แกช่างเวียดนามแต่งหน้าสวยมาก ทำผมก็โฮงวันนี้พร้อมที่จะไปงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศการเป็นกรรมการสำหรับการประกวด Miss International Queen เวียดนามให้ดูกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณจ๋าด้วยค่ะเจ้าของเวที
เออ
Miss International Queen ค่ะ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะโยชิ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Miss International Queen เวียดนาม ได้ดูผู้เข้าแข่งขันหรือยัง
ดูตื่นเต้นแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบโอ้ทำไมสมัยนี้เนาะวันปีแรกที่พี่มานะ
ค่ะ
ไม่ได้แบบสวยเยอะขนาดนี้นะปีเนี้ยมายิ่งมายิ่งสวยคนยิ่งเยอะขึ้นแล้วเราก็รู้สึกดีใจอ่ะเพราะเราก็เหมือนแบบไม่นึกว่ามันจะนะโกใหญ่ขนาดนี้ในเรื่องของประเทศเวียดนาม
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเขาก็มีผู้นำที่ดีนะเพราะว่าเจนนิเฟอร์ก็เป็นแบบเหมือนเป็นไอดอลของเขาที่ทำให้แบบทุกคนหันมาแบบสนใจในเรื่องของความเขาเรียกอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ เท่าเทียม
ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ความเท่าเทียมแล้วก็เอ่อให้โชว์ศักยภาพตัวเองแล้วก็ไม่ได้ไม่ไม่แคร์ <chuckles> ไม่มีความแคร์ได้ค่ะ
ใช่ คือมีคนมาสมัครเยอะมาก ช่วง audition ก็คือตอนที่หนูมาก็คือ สองร้อยถึงสามร้อย คนเลย อันนี้เขาคัดมาให้เหลือ
อ๋อเหรอ
สิบ คนยัง ยังแบบเลือกลำบากเลยนะ ใครจะเป็นผู้ชนะ
เนาะเยอะเยอะจริงๆเยอะกว่าประเทศไทยอีกเนาะมาสองสามร้อยคนอ่ะ
สวยหมดเลย ใช่เยอะมากค่ะ สองสามร้อยคนเลย
อ๋อ นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นก็เลยแบบรู้สึกรู้สึกดีใจกับเขานะรู้สึกว่าเขาได้แบบเปิดเผยตัวเองได้แบบทำตามฝันตัวเองได้แบบเป็นตัวของตัวเองอะการเป็นตัวของตัวเองเป็นสิ่งที่แบบคือดีที่สุดแล้วนะ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นคนมงในค่ำคืนนี้
ค่ะ ก็อยู่ที่โยชินะคะวันนี้
แล้ววันนี้คุณจ๋าไม่เป็นกรรมการเหรอคะ
ไม่เป็นค่ะตอนนี้ส่งค่ะไทยตะกาบไทยตะขาบให้โยชิเรียบร้อย
ตัวตายตัวแทนนะคะ
<chuckles> ใช่
วันนี้คุณจ๋าก็คือนั่งดูเฉยๆเนาะดูผู้เข้าประกวด
ใช่ค่ะมาเป็นกำลังใจใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
<chuckles>
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาที่สตูดิโอแล้วค่ะ ข้างนอกแฟนคลับของ Miss International Queen เวียดนามคือเยอะมาก
เหนือความคาดหมายนะ
เหนือความคาดหมาย คาดหมายอะไรวะ
คือว่าคนมันเยอะเกินเราไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
ใช่ คือรู้จักฉันไหม
เขารู้จักฉันไหมอ่ะดูสิรู้จักไหมเนี่ยตามเต็มเลย
น่าจะรู้จัก จะเป็น feel ห้องดำ
ห้องดำบ้านเรา
ใช่เหมือนเลยนะเนี่ยทุกคนเวลาเราประกวดอะการที่เราจะเข้ามาห้องดำก็คือเป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วนางงามเขาก็จะมายืนต่อหน้าคณะกรรมการ
ไม่ใช่ห้องน้ำธรรมดา
ห้องอะไร
เป็นห้องดำเหลือง
ดำเหลือง ทุกคนเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมากเพราะว่าผู้เข้าประกวดทุกคนน่ะเดินเข้ามามองใกล้ๆคือสวยมากแล้วก็ performance ดีทุกคนเลยนะคะคือคัดจากสองร้อยถึงสามร้อยคนอะเหลือ top สิบก็คือเหลือแต่แบบคนแกร่งๆทั้งนั้นเลยค่ะตอนนี้นะคะโยก็มานั่งโต๊ะกรรมการแล้วค่ะตอนนี้กองเชียร์ก็เข้ามาในฮอลล์แล้วค่ะกองเชียร์เยอะมากแกงานใกล้จะเริ่มแล้ว State of My Life ทุกคนแต่จะเป็นเวอร์ชันที่เป็นภาษาเวียดนามนะ State of My Life อะ
This is the stage of my life. I'm going to show, gonna be queen of the night, highest of them all.
Please welcome Miss Yoshi Rinrada Turapan, Miss Tiffany's Universe twenty seventeen.
Um, many many time I come to Vietnam and I always happy when I come back to Vietnam because all Vietnam people have lovely. Love you, Vietnam. Come on. And you love.
Baby I'm so hot, không cần thêm rượu vang vẫn khiến cho bao anh đây phải chót.
ต่อไปนะคะก็จะเป็นรอบ speech นะทุกคน แต่หลายคนก็จะงงว่า เอ้ยไปเป็นกรรมการเนี่ย จะฟังภาษาเวียดนามได้หรือเปล่า
Tôi là Nguyễn Thiên Hân.
คือโยมี translate ส่วนตัวนะคะคือน้องยูก็คือคนที่เป็นไกด์ให้โยนั่นเองนะ
Tôi là một siêu nhân.
เขาก็จะแปลผ่านนี่เลยค่ะ
Về với tôi, mỗi người sinh ra đều mang cho mình một sứ mệnh khi đến với thế giới này.
ดังนั้น โยก็จะเข้าใจ ทุกคำตอบของนางงาม เลย
Rồi biến cố lại ập đến, gia đình tôi gặp một vài khó khăn.
Sau những vấp ngã và trước mặt tất cả khán giả đang có mặt tại đây ngày hôm nay.
Huy những giá trị đẹp đẽ đó. Vì với Nhi, đó là cách tốt nhất để Nhi có thể gửi lời tri ân.
Mọi người trên toàn miền Tổ quốc, chúng ta sẽ tiến gần hơn với bình đẳng, được sống là chính mình.
Nhưng tôi đã làm được và tôi đang sống với ước mơ của chính mình. Điều đó chứng minh rằng miễn là bạn luôn nỗ lực.
ตอนนี้นะคะ
Như các bạn cũng đã thấy thì những cô gái của chúng ta đang đứng trên một cái sân khấu
ก็ผ่านรอบ speech ไปแล้ว นะคะ จากที่โยได้ฟังแล้วก็น้อง โยแปลให้เนี่ยก็จะพูด
tuyệt đẹp như thế này
ถึงความ
và được nhận quá nhiều tình yêu thương của quý vị khán giả,
เท่าเทียม แล้วก็ อ่าประสบการณ์ที่
thì Như nghĩ rằng đây là một
ผ่านมากว่าจะ ให้สังคม
trong những cái điều minh chứng rõ nhất cho việc
ยอมรับให้ ครอบครัวยอมรับ แล้วก็ ทุกคนพูดได้
người chuyển giới, cộng đồng người chuyển giới Việt Nam
ดีแล้วก็พูดได้ แบบทัดใจมากๆ
chưa bao giờ bị bỏ rơi.
คือโยมาดูตอนซ้อมอะทุกคนยังแบบมีความตะ กุตะกุกตะกักอยู่นะ
Và các cô gái,
แต่พอวันจริง
nếu như có một khoảnh khắc nào đó
อะเหมือน feel มาทุก คนทุกคนแบบ
các bạn cảm thấy mình tủi thân thì các bạn hãy tin một điều rằng
เหมือนปลด ปล่อยมา แบบบอก แชร์ ต่อถึงเรื่องราว
luôn luôn có một ngôi nhà mang tên Miss International Queen
ของตัวเอง สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ ทุกๆคนใน hall อะค่ะ
sẽ luôn chào đón các bạn.
ก็คือ support แล้วก็ช่วยเชียร์ถึง
Và
แบบผู้เข้าประกวดทุกคนเลยคือเ
năm rồi, năm vừa qua, chúng ta đã phải
ป็น moment ที่โยเนี่ย ประทับใจเหมือนกันค่ะ
tạm biệt.
แล้วทางเอ่อองค์กร
Châu Kim Sang đã để lại nhiều tiếc thương cho gia đình,
Miss International Queen เวียดนามก็ไม่ทอด ทิ้งคนนี้นะคะจริงๆ
người thân, đồng nghiệp
คนนี้ก็คือเสีย
và cả những người đã theo dõi hành trình của cô.
ชีวิตไปแล้ว ก็ไม่ทอดทิ้ง
Xin chào mọi người, tôi tên là Châu Kim Sang.
แชร์เรื่องราวของผู้เข้าประกวดคน นี้ค่ะ
Hiện tại tôi đang là người mẫu.
Đã có một hành trình sống đầy nghị lực,
เขา เอ่อ ป่วยนะคะ อาจจะเกิดจากอ่า
được nhiều người yêu mến và ngưỡng mộ.
แมลงกัด
Hình ảnh chiến binh màu tím Châu Kim Sang mạnh mẽ sẽ mãi lưu giữ trong trái tim
โอ๊ย ทัชใจมากเขาได้
của người hâm mộ.
สวมมงกุฎ Miss International Queen แก top ไทยมาก ต่อไปนะคะ ก็ประกาศ
Tiến về phía trung tâm sân khấu.
top หกแล้ว ทุกคนนี่นะคะก็เป็นโฉมหน้า top หก top หกคน สุดท้าย
Và như vậy là
ก็ top สามแล้วทุกคนทุกคนมากทุกคนตอบดีหมดเลย และนี่คือโฉมหน้า
Các bạn hãy cùng tiến lên phía trước sân khấu để nhận hoa và kỷ niệm chương của chương trình.
top สามค่ะ สวย
Cùng một câu hỏi từ các cố vấn.
ต่อไปนะ คะก็จะเป็นรอบการตอบ คำถาม top สาม
Các bạn sẽ có thể trả lời
ก็คือโยกลัวไม่ได้ยินก็
hoặc tiếng Việt trong sáu mươi giây
เลยให้น้องยูมานั่งตรงนี้ เลย
hoặc song ngữ trong một trăm hai mươi giây.
แปล ถึงหูเลย แปลดีๆนะ
Các bạn đã nắm được
แปลดีๆนะ
luật trong phần thi ứng xử này chưa?
If you think it's positive, it will be positive or vice versa. And you know, only when you have enough confidence, courage enough to step out of your comfort zone. Người nắm giữ chiếc chìa khóa để mở ra cánh cổng của một thế giới mới, một tương lai mới và một hạnh phúc mới. Xin cảm ơn.
Queen Việt Nam hai không hai ba
ทุกคนเมื่อกี้ก็คือว่ามือถือโยอะ
đã trao chiếc vương miện vào tay của Giám đốc quốc gia
ตัดไปนะคะ คน ที่ตอบคนที่สามอ่ะ
em i quy vê en,
ตอบเป็นสองภาษาก็คือตอบภาษาอังกฤษด้วย
Hoa hậu Hương Giang.
แล้วก็ตอบภาษาเวียดนามด้วย แล้วคือพูดครบเวเวลาทั้งหมดสอง นาทีเลยแล้วก็ทุกคนก็คือ
Xin được trân trọng cảm ơn. Thưa quý vị,
ลุกขึ้นปรบ มือให้
thời khắc
ให้กับคน
đáng mong chờ nhất, hồi hộp nhất, kịch tính nhất
ที่ตอบคนที่ สามโยก็คิดว่าคนที่ สาม
của đêm gala Miss International Queen Việt Nam hai không hai ba.
น่าจะม งแน่นอน
Xin chúc mừng thí sinh Nguyễn Hà Nhi với danh hiệu Second Runner Up Miss International Queen Việt Nam hai nghìn không trăm hai mươi ba sẽ cùng trở lại với vị trí trung tâm sân khấu với hai gương mặt. Miss International Queen Việt Nam hai không hai ba xin được gọi tên ba, hai, một, Nguyễn Hà Thảo. Xin mời giám khảo Hoàng Sơn Hà. Chúng tôi xin mời lên sân khấu các vị cố vấn chị Yoshi, chị Kusia, anh Thái Hoàng Sơn sẽ lên trao giải thưởng cho quán quân của Miss International Queen Việt Nam hai không hai ba.
So thank you so much, Yoshi, and thank you so much, Miss International Queen twenty twenty-two, Portia.
Một khoảnh khắc thật đầy có ý nghĩa mang lại cho chúng ta những cảm xúc thật tích cực.
ทุกคนตอนนี้นะคะเรากำลั ผู้ชนะแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะ คือสวยสมมง สวยสุดๆอยู่ใกล้ๆยิ่งสวย และตอนนี้
โยชิ
เอาไง
famous เกินไปปะ famous เกินไปปะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
bye bye นะคะ เจอกันไหม
เดี๋ยวจะเจอกันอีกพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวหนูไปไปส่งพี่
อ่ะจบเจอกันพรุ่งนี้นะลูกนะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พักผ่อนนะคะ รักนะ สวยไหม
สวยมาก
<laughs>
น่ารักมาก
เออ
สวยมาก
โอ้ lovely ทุกคนตอนนี้นะคะโยก็กลับมาถึงโรงแรมที่พักของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ จะบอกว่างานวันนี้สนุกนะ สนุกมากๆ คือเป็นการประกวดที่ส่งเสริมความเท่าเทียมที่แท้ทรู คือรูปแบบการประกวดอ่ะเขาเหมือนให้นางงามอ่ะออกมาพูดเกี่ยวกับพื้นฐานชีวิตของแต่ละคนอ่ะต้องต้องยอมรับนะคะว่า transgender ใน เวียดนามอ่ะก็ยังไม่ได้ถูกการยอมรับสักเท่าไหร่ แล้วการประกวดอ่ะ มันเหมือน ให้นางงามที่มาประกวดอ่ะได้ได้โชว์ศักยภาพของเขาเริ่มตั้งแต่แบบเรียลลิตี้เลยอ่ะจากสามร้อยคน คัดตัดแล้วตัดอีกแล้วก็มี mission ถ่ายรูป pose กับ product อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พอวัน final อ่ะเขาก็ให้นางงามอ่ะออกมาพูดเกี่ยวกับพื้นฐานครอบครัวการยอมรับสิ่งที่ตัวเองได้เจอมา มันเหมือนยกระดับมาตรฐานการประกวดนางงามจริงๆนะคะสำหรับ Miss International Queen เวียดนาม แล้วโยก็รู้สึกดีใจมากที่โยเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งในการ ประกวด Miss International Queen เวียดนามในครั้งนี้ แกนึกออกปะว่าโยไม่ค่อยได้เป็นคณะกรรมการในการประกวดการตัดสิน แบบเวทีใหญ่ๆอะไรแบบนี้เลยนะคะ ก็ขอบคุณแบบผู้ใหญ่ที่เล็งเห็น ถ้าใครชอบ vlog สไตล์นี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ตอนนี้นะคะโยก็เช็ดหน้าเสร็จละ ก็เราจะมาบำรุงตั้งแต่ขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนของการล้างหน้าเหมือนเดิมค่ะ กับนี่เลยพอนด์เจลลี่ส้มค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ใครนะคะที่อยากมีผิวใสหน้าไบรท์ฉ่ำเด้งแบบโยนะคะ ต้องเจ้าตัวนี้ค่ะ พอนด์เจลลี่ส้ม แล้วตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นอยู่ค่ะ ตามนี้เลย โยก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ดูคลิปโยจนจบหวังว่าจะชอบ vlog ของโยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย